I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
สวัสดีค่ะ ผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะพามาชมบอนสีอสงไขยนะคะ ซึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยต้นยังเล็กขนาดนี้อยู่เลย ผ่านไปแค่เดือน เศษ ก็โตแบบนี้ค่ะ กัดสีสวยแบบนี้เลย ซึ่งบางบ้านเลี้ยงตั้งนานกว่าจะโตกว่าจะกัดสีกว่าจะแตกหลอดใหม่ นะคะ บอนสีอสงไขยเนี่ยเป็นบอนที่ผ่าแผงมาจากบอนสีเจ้าพญานาหมื่น ผ่าโดยคุณมงคลสิริวัฒน์นะคะ แห่งสวนอ่างศิลาคาริเตียมนะคะ ซึ่งเขาก็จะเป็นบอนใบยาว แล้วก็ใบด่างต่างจาก เจ้าพญานาหมื่น ซึ่งกัดสีชมพูอย่างเดียว แต่อสงไขยเนี่ยเขาเป็นบอนใบด่าง ขอบใบของเขาก็จะมีสีเขียว อ่อนแล้วก็เขียวแก่ทำให้เขาสวย แตกต่างไป การที่เราผ่าบอนสีแล้วได้บอนด่างบอนสวยแบบนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าทุกคนก็ชอบใช่ไหมคะบอนด่าง แล้วการกัดสีของเขาก็จะแตกต่างจากเจ้าพญานาหมื่น มากกว่าอีกนะคะ การที่เราผ่าบอนสีแล้วได้ บอนตัวใหม่ๆ ทำให้วงการบอนสีเนี่ยคึกคักค่ะ ได้ลุ้นได้ดูนะคะ ดูใบล่างๆของเขานะคะ เมื่อเดือนที่แล้วยังไม่กัดสีเลยป้าสุเคยเอามาลงรอบหนึ่ง แล้ว พอแตกหลอดใหม่ขึ้นมาดูนะคะ ใบใหญ่กัดสีสะพรั่งเลย เจ้าของสวนนี้เขามีเคล็ดลับ วิธีง่ายๆของเขาก็คือ เขาเอาดินขุยไผ่ค่ะ เขาบอกเขาขุดเอาดินขุยไผ่ มาผสม ดินใบก้ามปูเล็กน้อย แล้วก็ผสมมูลไส้เดือนลงไป นะคะ แค่นั้นเองแล้วเขาก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรดูด้านล่างนะคะ ดินขุยไผ่ดินใบมะขามบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผสมกันแล้วก็ ให้ดินร่วนซุยหนักไปทางดินร่วนซุยแล้วก็ได้แสงเพียงพอ เจ้าของสวนเขาก็บอกเคล็ดลับมา เขาจะใช้ดินขุยไผ่เป็นหลักนะคะ ดูใบล่างๆนะคะ ยังเหมือนเดิมอยู่แต่หลอดใหม่แตกใหม่ขึ้นมาดู กัดสีสวยงามโดยเร็วพลันเลยนะคะ ถ้าบ้านไหนเลี้ยงแล้วยังต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมก็ลองเปลี่ยนดินนะคะ ใช้ดินขุยไผ่ ใช้ใบก้ามปูผสม ใช้ใบมะขามเล็กน้อย ใบมะขามผุนะคะ แล้วก็มูลค้างคาว มูลไส้เดือน ผสมไปนิดๆหน่อยๆก็ได้นะคะ จะเป็นเทคนิคที่ดีใช้ได้เลยกับบอนสีทุกต้นค่ะ